สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL มาอีกแล้ว
สวัสดี
ฮาแดกดาก
เปิดมาตาช่องห่าง
เอา
กันลุ่มอุ้มลุ่ม
รูปอุ้มรูปอุ้มอยู่นะสี่คนนี่ละมดมือมือนี่มาสิพามาเบิง
เห็นสุมุมสุแก่
นี่ บ่เห็นหอนบ่เห็นแต่โถส้วมมาละ
เขาได้ดีมันย้ำเปิดวงปิดวงเนาะ
แม่นี่
หน้าบ้านได้ไหม
ร้านขายของก็ได้
แม่นนี่ละเพิ่นซื้อไว้ โอ้เพิ่นเปลี่ยนประตูใหม่แล้ว
มะนาวนะคะ
ป้าของหน้าว่าดกเขตน้องเบี้ยยังไง
อาร์ตเย็นดีได้ล่ะแม่ติง เป็นยังไงมั่งโอ้ โอ้ ใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้ว
นายช่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังเงียนของ
มันก็เฮ็ดโอต่อรถ
พุ่นน่ะเฮ็ดประตูใหม่พี่น้อง พุ่นน่ะ เบียร์มานอนพี่เบียร์ มานอนพี่เด้อ เนี่ยมองมืดมองอยู่นี่เฮ็ดประตูใหม่นะครับ อันนี้
มันติดจางคนเนี่ย
นี่ประตูใหม่นะครับนี่ เข้ามาเข้ามานี่ อุ้ยคุณนี่
ผู้หนึงเฮ็ดประตูผู้หนึงเฮ็ดหน้าต่าง
สวยไหมซอซอบอกให้มาถ่ายให้ดูนะนี่
บัดนั้นยามมันเป็นหลุม
ซอ
บ่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ สุดยอดสุดยอด
โตบนนี่เขาบ่ทัน
ไปเฮ็ดระเบียเฮือนแน่นี่
ทะลุสามเฮือนคือใหม่มันสิไปไหน
บ่หลาย
จะดีก็ติดต่อ
มันเหมือนหลายเด็กดูมันเหมือนหลายเนี่ย
ได้
เนี่ย
ไม่เฮ็ด
อันนี้ปูนเนี่ย ไม่
บ่เหมือนหลาย
บ่หมดหลาย
สายเชื้อราซื้อเนาะ
เพราะว่าเปรียบเทียบกันแล้วระวังข้อเหมือนกับแพงเสียได้งบหลายกว่ากัน
อันนี้งบหลายกว่าอันนี้ ถือกว่าเราก็งามกว่า
แมน
พอเตรียมน้องเบี้ย
เย็นเย็นกว่าเนาะ
มันเต็มนี่เลย
เออ
ก็เต็มเลย
เออ
ครับ ออกให้เต็มเต็มหมดถ้าสีเปี้ย ไม่หมดนี้ อันนี้ไม่หมดนี้ เชื่อมไฟ
สุดยอดสุดยอด สวยงามนะครับสวยงามแล้ว ประตูใหม่นะครับเนี่ยประตูใหม่นะครับ
อันนี้ อันนี้ที่ทุบสิบ่เนี่ย
คือเฮ็ดของน้ำมันนี้เขาเฮ็ดเรียบร้อยเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ของน้ำ
อันพ่อ ฮอดไปอยู่พ่อ
ที่เขาฮอดเด้ฮอด
อันนี้ก็
มาเบิ่ง
บางทีก็บอกลูกมันอยู่ว่าซื้ออิฐมากขึ้นมาอีกวันนี้พ่อขึ้นไปคุณซื้อสูงหน่อย
อยู่ได้อีก
เราเฮ็ดแบบนี้บ่เก็บ
เก็บของเก็บ
ไอ้
มามาเข้ามาเบิ่ง
ชุด คือว่า คือว่าเฮ้ย เฮ้ยเป็นโลกที่ไหนก็เป็นโลกเนาะ
เอาขึ้นไปแล้วพ่อ
โอ้ยอีผากมึงเอ้ย มันเย็น
ป้าที่หอดช่วย
โอ้ยอยู่นี่
ป้าขอของกิน
ว้ายมาอยู่เหมืองคักเลยมัน
เย็น
กลางมีหอดมุ้งพร้อม
พอให้ยังหมักอยู่แถวนี้มันเย็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ลมมันโตนลงมาแบบโอ้เย็นสบายนี่มันคืน
มันนอนเนาะ
เออกางเต็นท์นอนกัน
อันนี้มันยังนี่
นกเนี่ยเขาเลี้ยงนกเขาแต่ตะกี้ฮะ
มีเวลาว่าตัดบอกมาก่อนเนาะ
เขา เขามาเก็บขี่จังมือเขานี่
นั่นเห็นไหม
หาผู้ว่าอะไรอ่ะ
ขี้หยัง
เดี๋ยวพอผมจะมาเอาด้วยเด้อ ผมจะมาเอาขี่ดิน
ขี้นก
แมน
ครับ
โอ้ยฝุ่นอย่างดีได้นี่
เดี๋ยวมืออื่นเด้อ
เขาจะเอาไส้มาห้อยเสือแล้วมันเอาแกบมาห้อยมันให้มันเป็นข้อเดียว
แม่ช่วยมันบ่ได้เปลี่ยนกัน
เนี่ย
เปลี่ยน
มืออื่นมือมาทำความสะอาดให้แล้ว
สบายเลย
ได้หลายสอบพร้อมนี่
วิได้เดี๋ยวนี้แม่ไปปลูกผัก
โอ้ยงามงามเป็นหยังงามงามกว่าหนาเมืองอยู่
บ่ต้องเฮ็ดใหม่เลยเด้อบัดที่นี่ก็ขึ้น
มันมาตรฐานแล้วได้นี่
แม่นครับ
กาว่าเฮ็ดแบบสองสั้นแบบ
เอ้า
ย่างไปนี่
คันสมมุติว่าเฮ็ดนี่หมด หมดบ่4-5แสนนี่
ใช่
โค้งหลังมาฮอด
เฮ้ยก็เหมือดแล้วเนาะ
กระสุดแล้วเดี๋ยวว้ายบ่แม่น
แต่งบบ่หน่อยดิ
เฉพาะเฮ็ดนี่ก็หมดละ4-5แสนแล้วเนาะนี่เนาะคิดว่า เหล็กมันแพงเด้ซุมื้อนี่ นี่2-3แสนบ่อยู่เด้นี่
เด็กแบบมาตรฐาน
อืม เหล็กมันใหญ่มันหยังล่ะ
แบบมาเด็กมาตรฐานเลย
แม่นเหล็กใหญ่
พวกนั้นมันเหล็กมันถูก
อืมโอ้ยช่วงนี้อัน
เออช่วงนี้
เหล็กที่เคยซื้อ290ขึ้น500กว่าเด้เส้นหนึ่ง
ครับแม่นอันนี้บ่
ผมเฮ็ดห้องน้ำนี่
อันนี้บ่เถียง
อืมขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นเลยเครื่องพุ่นแหม
ห้องน้ำเบ็ดเสร็จความใส่ ตะกี้มัน3,800นี่เด้อ
อืม
ดูนี่5,000นี่เล็ก
ประตูใหม่นะครับ หน้าต่างใหม่นะครับ เนี่ย หน้าต่างใหม่ อันนี้ก็เฮ็ดใหม่เนาะนี่นะหน้าต่างก็ใหม่
หน้าต่างใหม่
สองบานนี่ใหม่
ครับ แต่ว่าทางนั้นน่ะ มันสิเลือก
ประตูก็ใหม่อันนี้ ประตูอันนี้ใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับพี่น้องครับ ยอดเลยครับ
ใหม่สาม
อันนี้บานนี้ก็ใหม่เนาะ
ใบใหม่เปลี่ยนใหม่แล้ว
ผลโอ้ ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า ไปฮอดไซกันแล้วนะครับ
กินมือสีเดียวแต่พอดีกับความพ้นพอดีกันเนาะ
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งได้อยู่นี่
แมน
แล้วกันหมุนเนี่ยมัน ขันไว้ขันเฮ็ดถูแล้วถูแล้วมาอยู่น้ำเฮ็ดไปน้ำ สิได้งามอยู่
คือบอกว่ากันนอนอยู่นี่ไม่ได้เอารถต่างๆว่าหรอกป้า
ผมนี่เนาะของอยู่นี่ก็ได้กินข้าวอยู่บนกินเรียบร้อยแล้ว
อา
ก็จังสิออกมานอนเฝ้าของ
อันนี้คือเป็นของเดิม
อันนี้อันนั้นของเดิมแต่ว่าทางนั้นก็สิใส่ช่องลมให้เขา
อ้าว อันนี้มันเป็นร้านอาหารเก่านะครับอยู่ตรงนี้
อันนี้อันเขา
ข้างในก็น่าจะเป็นครัวเนาะ ข้างในน่าจะเป็นครัวเก่า ครัวสามหนุ่มนะครับ ซื้อไว้ประมาณ2 ปีแล้วมั้งนี่
เป็นร้านอาหารเป็นห้องพักห้องเก็บของ
ของพักของเรา
นี่ก็เฮ็ดเบิดหลายแล้วนี่
ข่อยอยู่ บ้านแพงมาก็หลายปีข่อยบ่ได้เคยมาบ้านหลังนี้จัก
บ่เคยคือกัน มามื้อเขาเฮ็ดทำความสะอาดมื้อนั้น
ได้ยินตั้งแต่บอสเว้าซื่อเนาะ
โอ้ยว่าได้ยิน
ได้ยินว่าซื้อไว้ซื้อไว้แต่นี่ล่ะ
ลุงโจซื้อผมได้ซื้ออยู่ตรงหน้าสนามกีฬา
นั่นน่ะสนามกีฬา
อืม ข้อยคิดว่าเป็นหนี้พี่เด้ ข้อยคิด
ว่าที่แรกพ่อคิดว่าอันนี้
เออ
มันเป็นหลังเนี่ยมีเราไกลอยู่ข้างหลัง เข้าใจเลยตัวผมมันคุ้มถนนเดียว
เออ
คุ้มไอ้รั้วเดียวแมนโอ้ยแมนเลย
ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ